สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบพ้อกันในช่วงสายๆของวันที่ 3 อยู่ที่ ใช่เนาะ อากาศก็ร้อนคือเก่าค่ะ กำลังจะไปตามหาเอื้อยว่าเอื้อยอยู่ไหน ย่างออกจากกันไปบางหันนี่ขาหายล่ะ แม่ฮ้อนบ่
นอน
<laughs>
นี่หมองจ้างนอนบ่มื้อนี้
มองหยังก่อนแม่
หมองจ้างนอน
มาเว้าดีแท้แม่
จ้างแล้วก็ไปนอนมีบ่อยู่นี่เอากาแฟมาดูใหญ่ของมัน
แม่นหยังแม่คือว่าจั่งซั้นมาส่องเหลือใจแรงแท้
มีหมองนอน
มันร้อนหลายเนาะแม่เนาะ
จ้างนอนจ้างไปจ้างนอนเอา
แม่นต้นไม้ต้นเดียวก็บ่มี
คันห่มรถหมดนี่สิไปอยู่ไสเนี่ย
ผมหยังเขาก็บ่ให้เซาบ่ให้อยู่ จะแม่นว่าคือบ้านเราหายเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่นอยู่ค่ะ <laughs> พักผ่อนค่ะแม่พักผ่อนจักสิพักจั่งใดบุหนูสิลุก
จ้าง
แล่นแล้วนี่ <laughs> สวัสดีค่ะอาจารย์ นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ค่อนข้างที่สิหาหม้องนอนยากจักหน่อยหนึ่ง เฮ็ดอิหยัง เป็นจั่งใดมื้อนี้ หม้องนอนหม้องหลับบ่อึดบ่อยาก <laughs>
มาฮอดก็ยุง
มาฮอดก็ยุง สวยมาก็แดด บ่ได้นอนดอก อย่าว่าเถาะ ฝนตกห่ำมานี่สิปักตะไคร้จักแปดกอเบิ่ง เซาแล้วบ่มือ อู้ยเป็นตาย้านแท้ กินข้าวแล้วไปค่ะ
อืม
ได้นอนแล้วยังนี่
ลุกก็แดด
โอ้
แดดไม่น่าแลหมดแล้ว
อย่าว่าแต่แหล่เถาะ เบิ่งหน้าหนูติล่ะ เมื่อวานทาแป้งก็บ่เข้าหน้าหยือหมด
ลา ขาดละ
อย่าว่าเถาะ ระดับพี่โคก ไป สู้ไปค่ะทุกท่าน ทุกคน สู้ๆ พี่น้องหาเอื้อยบ่พ้อเด้พี่น้องเอ้ย อยู่ไสบุ ไปเอาธูปมาจุดกันนะหากันบ่พ้อ พู้นน่ะ ย่างไปตกพู้นแล้วพู้นน่ะ พู้นไกลๆพู้นค่ะเอื้อย ย่างอ้อมหากันอยู่นี่ล่ะค่ะบ่พ้อกันจักเทื่อ ร้อนหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้ ว่างหั้นนอนอยู่ใต้รีสอร์ทค่ะ พอดีเพิ่นย้ายหม้อง เพิ่นย้ายรถเพิ่นสิตั้งเวทีค่ะ ก็เลยได้ลุกซะ เอื้อยย่างหาหยังก่อวะ
หาหมองนั่งหมองนอน
โอ๊ย ไปพ้อแม่ดูกว่าหั้นเลาว่าจั่งใดรู้บ่ มันมีหม้องจ้างนอนบ่น้อกูสิไปจ้างนอนเลาว่าจั่งซี้ จั่งแม่นบ่คือบ้านเราหายหาหม้องสินั่งสินอนก็บ่มี
แต่ว่าก็นอนอิ่มแล้วล่ะเพราะว่านอนแต่เช้าล่ะ
ค่ะ อั่น บ่แม่นหยังเด้อค่ะพี่น้องร่มไม้ต้นเดียวก็บ่มี มีแต่ร่มเรือนเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้เซา กินข้าวแล้วยัง
นอนอิ่มแล้วล่ะ ยังอยู่ เอาว่าจะรถไฟไปจอดข้างนอกบ่
แม่น มันบ่มีหม้องจอด
ตอนนี้กำลังจัดสถานที่สิตั้งเวทีอยู่ค่ะ
แม่นค่ะ อยู่ไสเราอยู่ไสมื้อนี้
มื้อนี้ผู้ใดอยู่ไกลก็มารถผู้ใดอยู่ไกลก็มาหามาให้กำลังใจได้เด้อค่ะเด้ออยู่ตลาดรวยทรัพย์ บางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะคะ มาให้กำลังใจสาวแฝดแล้วก็ น้องฮักแพงแล้วก็ครอบครัวA2B แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำเด้อค่ะ
แม่นค่ะ พ่อแม่พี่น้องผู้ใด อยู่ไกล
ได้จักนาทีแล้วนี่
5 นาที พ่อแม่พี่น้องท่านใดอยู่ไกลก็ซื้อบัตรจองตั๋วเบิ่งไลฟ์สดเด้อค่ะเด้
แต่ว่า มีก๋วยเตี๋ยวเรือเด้รอบนี้เรามามีก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ
รอบที่แล้วมาแล้วยัง
ยังเดะยังบ่ทันเคยมาเดะ
แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่
อือ
บ่ทันเคยมาบ่
บ่ทันเคยมาจักเทื่อ
ฉันเคยมาแล้วแต่ว่าเธอบ่ทันเคยมาแม่นบ่
อือ
มาซื้อบักทุเรียนอยู่นี่จำได้ ข้างหน้า
เหรอ
ไปกินอเมซอน
ร้านซักผ้าตินี่
ไปบ่ไปกินอเมซอนบ่
เอ้ยเอาผ้าไปซักจักสองตัวก่อน
ใส่ผ้า
พู้นแม่นร้านซักผ้าบ่พู้นน่ะ
เหรอ นี่ร้านซักผ้า
เตี้ย เป็นจั่งใด ได้หลับได้นอนได้ตื่นแล้วไป
ตื่นตี 5ก็นอนแล้วเพิ่งตื่นแล้วก็มาซักผ้า
บ่ เป็นจั่งใดมื้อนี้ร้อนบ่ อยู่ได้ไหม
มีอะไรให้ดู เห็นบ่มองหน้าเปื่อย
ไปถึงหยังมา
อันนี้แพ้ยุ่ง ก็
อย่าฟ้าวเปิด
เอเอเอนี่แถวนี้เรากำลังแพ้ยุ่ง
<laughs> เออ เป็นจั่งใดอยู่ได้บ่ อยู่ได้แค่นี้จิบจิบ
แก่แพ้2 เม็ดกำลัง
<laughs> สู้สู้ สู้ไปด้วยกัน
เดี๋ยว ไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวถ้าเราลงแล้วพี่บอมจะคิดถึง
คิดถึงอยู่แล้วแหละ เราต้องสู้สิเรามาหาเงิน
คือตอนนี้เครียดก่อน
เคลียร์หยัง <laughs>
หาคน
สิไปเอาผ้ามาซักคือกัน
จากว่าห่มก่อนนะใส่บ่ถึง
อืม ผ้าห่มเน่าเหรอ
อ้ายเราคือคนใส่
โอ้ย มาว่าให้เราคักแท้ ฟ้าวไปเอามาเป็นหยังรถสิย้ายหนี
ให้แล้วใหญ่ไปก่อนโลด โอ้ยน้ำบ่อาบซะแล้ว น้ำบ่อาบ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้ย
แอดมินตุ้ยครับ
แอดมินตุ้ยครับ ฝากช่องครูเอลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
ขอโทษเด้อที่เอิ้นบ่เต็มยศ
พากันรับกันนอนไปนี่
นอนแล้ว
ทำไมบางทีเรานอนในใจตนที่งานห้องเนี่ยแล้วเราต้องทำใจให้ชิน
กำลังตื่นเนี่ย
ต้องทำตัวให้ชินเห็นบ่นอนตามอย่างนี้พี่น้องเอ้ย เป็นไปรายงานลงสำเนียง
บ่มีหยังดอกสบายสบาย แค่นี้จิบจิบเราสู้มาหลายแล้ว
แหละ
แม่นค่ะ
เข้าไป
แต่ว่าก็สู้ความกะล่อนของพี่ตุ้ยบ่ได้ดอก เอ๊
บอกไม่ด้วย ใครกันล่ะเขาบอกใคร
<laughs> บ่ นี่ ผ่านคลิปเด้อนี่พี่ตุ้ย
ฮะ
ผ่านคลิปเด้อนี่
แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่บ่ <laughs> เว้าเล่นซื่อๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องผมช่องสาวน้อยที่คนไทย
สิไปไสบัดนี้คือมานั่งรถเพิ่นบ่สิจับเอาเดะ
เบิ่งสถานการณ์อยู่ รถสิออกง่ายบ่
มาแล้วตลาดรวยทรัพย์ หลังแห่บางที
ตลาดรวยทรัพย์หลังเคหะบางพลีโครงการ 3-4 จังหวัดสมุทรปราการนะคะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจพวกเราเต้าแฝดแล้วก็มาให้กำลังใจครอบครัว A2B มาให้กำลังใจน้องฮักแพงน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ รักพวกหนูน้อยๆแต่ให้รักนานๆแล้วก็รักตลอดไปเด้อค่ะเด้อ อย่าเบื่ออย่าหน่ายกัน มาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อค่ะ
ฮ้อน
อิหยังเกาะ
ไปเบิ่งรถสิออกมายัง
ปะ
ว่าสภาพ เจ้าบ่
ไปเบิ่งรถก่อน นี่เด้ ไปเอาเสื้อผ้ามาผ้าห่มมาปั่น ซ้ำมีเครื่องซักผ้าอยู่ใกล้ๆนี่ อย่าฟ้าวใส่หมวก เอา ฝากคลิป
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ ฝากพ่อๆแม่ๆ FC ด้วยนะคะขออนุญาตไปเอาผ้ามาตากก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปมา
ไปยัง อีกจักวิ
เออก็ได้อยู่
สวัสดีค่ะ
นะ
นอนตื่นละ
เราไปหานอนวัดไป
ไปโหลดค่ะ
<laughs> อ่า
บ่
อ้าว คือมานั่งเศร้านั่งซึมแท้
หาหมองนอน
ป๊า
หมองนอนหอนแดด
ด
หาหมองนอนยาก
หาหม้องนอนยาก บ่คือบ้านเราหายเนาะ
บ้านเฮาใต้ต้นบักม่วงก็ได้
นี่
ค่ะพี่น้องก็จั่งซี้ล่ะค่ะชีวิตหมอลำสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ต้องให้เร็วพี่น้อง
กด Subscribe ช่องครูเอลำเพลิน Official ด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้พวกหนูนำนะคะบ๊ายบายค่ะ
เออดี